จัดการ
เอ้ยยะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย
วันนี้ยังให้น้อง
<laughs> นี่นี่นี่ได้ของเล่นแล้วครับ แม่ เอฟ ซี ฝากมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ครับ ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องของเรา น้องกล้วยน้ำว้าน้องร่มเย็นครับ
ตัวไอ้ลูกชายของแม่แล้ว
สัตว์ ครับผมสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ น้องกล้วยน้ำว้ามาสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ครับ สองห้าหกเจ็ดครับผม นี่ครับแม่ เอฟ ซี ฝาก ตุ๊กตาน่ารักน่ารักมาให้แล้วก็มอบคะแนนค่า อาหารมาให้ หนึ่งพัน คะแนนนะครับขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงครับ ครับ อันนี้ก็มา แสดงความน่ารัก ใช่ไหม
ครับผม
ไอ้ นี่ไม่กล้าเล่นนะครับแอบแอบดูแอบดูพี่เขาทำก่อนใช่ไหมเอ้ยวิ่งหนีแล้วเอ้ยกล้าไหม <laughs> แอบแอบดูพี่เขาทำอยู่ครับ คู่แฝดของเรา ครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ครับผมกดติดตามกด ซับสไครบ์ น้องช้างของเรา มาแสดงความดีๆหรือว่าสวัสดีปีใหม่นะครับผม ให้ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ
แข็งแรงครับ
แข็งแรงตลอด ปีใหม่นี้และหลายๆปีไปนะครับผม ที่ได้บางท่านก็เข้ามาสนับสนุน เรื่องอาหารน้องช้าง ตั้งแต่ หลังสถานการณ์โควิดครับ ตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิดมาจนถึงวันนี้ครับก็สนับสนุนค่าอาหารค่า อาหารช้างอาหารควานนี่ครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ อ่าการเรียนไหม ดึงดืดดึงดืด
จับตัว
เอ้ยแตะแล้วเอ้ยอย่านี่ไอ้ <laughs> ทั้งกล้าทั้งกลัวครับ <laughs> นี่แน่นี่แน่
ได้มาเลยพี่
<laughs> ไปนู่นแล้วครับได้ ได้ไปเล่นนู่นแล้วนี่ <laughs> นี่ นี่
เย่
แรกๆไม่กล้าเล่นครับไปแย่งเขาเล่นแล้วนู่น เอิน เอิน ทั้งขาหน้าขาหลังเลยนี่ <laughs>
อ่าวัดกาลีเลยครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไม่กล้าเล่นนะ นี่ครับ โอ้ยท้องท้องเดียวจะมุดสองตัวเลยดูเห็นแต่ตูด อะไรนี่ ไม่รู้เป็นตัวไหนแล้วครับ ตูด กลมๆครับ <laughs> ดูครับ เออ ตีตูดหน่อยสิ อีดูอะ รอพากันลอดถ้ำไปไหน นี่ครับ นานแล้วไม่ได้ทำคลิปเนาะควาน
ยังไม่มีครับไม่ค่อยมีเวลาครับใช่
ยังมีเวลาว่างเลยครับ เพราะว่า ก็หาหญ้าทุกวันนะ
ไป อ่า
ช่วงนี้มันคือแล้งเร็ว ปีนี้แล้งเร็วเกินเนาะครับ ก็เลยหาหญ้ายากหน่อย ควานต้องไปทุกวัน <laughs> ไม่ได้พักครับ เพราะเลี้ยงอยู่สองคนสองควาน
อะไรเร็ว
เล่นไปเล่นมาจะไปเล่นควานซะแล้ว <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ
นี่นี่นี่อันนี้ตัวนี้
เอ้ยนี่นี่ครับ มี ตุ๊กตาหมา มีตุ๊กตา วัวครับ มี เอฟ ซี ฝากมาให้ครับ ฝากมาให้เป็นของขวัญปีใหม่ สำหรับคู่แฝดคนละฝาของเราครับ เออตั้งตั้งดูตั้งดู ตั้งดูจะจะมาจะมาใกล้ไหม ดูครับเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะฮึบเนี่ย
อ่าอีกรอบหนึ่ง
ใส่ปลายคางเลยครับเด้อ
อีกรอบหนึ่งมาเร็ว
เอามาไหมมาไหม
มาไหมรอบหนึ่ง
มาไหมมาไหม
อ่า
มาไหม
หนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ย
สองสองขึ้นเอ้าเต้
ดึงดืดดึงดืด
เออเออ
แรกๆไม่กล้าเล่นนะครับ เอ้ย นี่ครับ อยู่กับคู่แฝดคนละฝาของเราครับ นานๆได้ทำคลิปทีหนึ่งครับ อย่าลืมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะควานเนาะ
ครับผม
เพราะควานก็ยังยุ่งกับการ หาอาหารครับผม หาอาหารถ้าอาหารไม่พอน้องจะ
นานจะมีเวลาเล่นให้แม่แม่ดูนะ
ครับผมไม่มีเวลาทำให้ดูครับ
ครับ
คลิปสั้นก็ไม่มี <laughs> คิดคอนเทนต์ไม่ออก <laughs> หรือหรือเราจะมาทำให้ถ่ายแค่ว่า เล่นๆ ไก่น้องช้างเล่นทุกวันทุกวันดีไหม
ได้
เนาะเอาอย่างนั้นเนาะครับ อาจจะมีคอนเทนต์เดิมๆนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณคุณอเล็กนะครับที่มอบมันมาให้ครอบครัว พลายพรชัยน้องกล้วยน้ำว้าคู่แฝดคนละฝานะครับ ก็ไม่ได้ขอบไอไม่ได้ลงคลิปขอบคุณท่านมาหลายคลิปแล้วครับ หลายรอบแล้ว แต่ คงไอเป็นรวมมาหนึ่งปีเลยนะครับเนาะ <laughs> เพราะควานก็ไม่ว่างจริง ๆ ครับ เพราะว่าสี่ห้าหกเชือกดูแลแค่สองสองควานครับ <laughs> ควานสองคน นี่แน่นี่แน่ ครับ วันนี้ได้คนละตัวเลยวันนี้ นู่นครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังสนุกอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วพี่ไป
เฮ้ยเฮ้ย เล่นควานซะแล้ว ไปไหนอีกแล้ว ไปแล้วครับ สนุกเขาแล้วครับวันนี้ <laughs> ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ ให้ควานได้ทำคลิปครับผม ควานอาจจะเหนื่อยๆบ้าง
ไม่ค่อยมีเวลา
ไม่ค่อยมีเวลาครับดูครับนี่ สนุกเขาเลยครับวันนี้ เอ้ยนี่ <laughs> อืม อืมอี ครับผมก็มีของขวัญปีใหม่จากคุณแม่สุวรรณีนะครับคุณแม่สุวรรณีเย็นมั่นเป็น เอฟ ซี ท่านแรกๆที่เข้ามาสนับสนุนของเรานะครับทั้งอาหารช้างอาหารควานเหมือนกันครับหรือผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่านนะครับ สนับสนุนเรามา ตั้งหลายรอบเนาะควานทั้งปีเลยมั้ง
ทั้งปีครับตอน
ครับสองสามปีมานี้ก็ท่านสนับสนุนมาเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณ ท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่ไม่ทิ้งทิ้ง ครอบครัวของเรานะครับนี่ครับ หรือหลายๆท่านที่เข้ามาสนับสนุนเนาะครับที่ยังไม่เอ่ยชื่อนะครับบางทีควานก็ สะสมไหมไอสะสมมาหลายๆไอแม่ซีหลายๆท่านก็ลืมเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าควานไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆครับขอบคุณ แม่ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุนมารับชมในช่องของเราสิ้นปีนี้ก็ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ อายุยิ่งยืนนานตลอดปีตลอดไปครับผม
สุขภาพแข็งแรงด้วย
เนาะ Happy New Year เนาะ
ทุกปีครับ
ครับผมสองพันยี่สิบสี่นี้ครับ สองพันยี่สิบสี่ นี้ ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม วันนี้ พาคู่แฝดมา สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอ้ยนี่ มีของขวัญมาให้อีกสองสาม ตุ๊กตาสองสามตัว เหลือกระมังยังไม่ยังมาไม่ถึง <laughs> มาถึงแล้วแต่ยังยังเดินทางไม่มาถึงช้าง
ยังไม่ขึ้นทางครับ
<laughs> เออให้อากาศร้อนนิดนึงก่อนเราเราเอาทางน้ำมาให้เล่นเนาะ ดูดูว่า จะลงเหมือนกบหรือจะลงเหมือนหมู <laughs> นี่แน่นี่แน่
กล้าลื่นนะ <laughs> เหนื่อยแล้ว
<laughs> ไม่กล้า ไม่ใช่เหนื่อย หนีหนีจากแม่อยู่ไม่กล้าหนีแม่นะครับร่มเย็น แม่นี่แหละครับแม่เขาจะใช้งวงกอดไว้อย่างนี้ครับ ไม่ให้ไปเล่นไกลหรือไปไม่ให้ซนนะครับดูครับ ดูที่เอางวงกดไว้แต่ยังไงก็ต้องไปใช่ไหม ไอ้ยาจวด <laughs>
นี่ที่จะเป็นโม
ครับ อืมแน่แน่นี่แน่เจอกันคลิปหน้าครับขอบพระคุณทุกท่านครับผมสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับเจอกัน คลิปหน้า